าวพาดผ่านเป็นแนวยาวบนท้องฟ้ามีผู้บันทึกภาพไว้ได้เมื่อเวลาประมาณเที่ยงวันตามเวลาในประเทศไทยสื่อท้องถิ่นรัสเซียรายงานว่านี่คือเศษอุกาบาตอย่างน้อยหนึ่งชิ้นหลุดรอดจากการเผาไหม้ในชั้นบรรยากาศโลกและระเบิดกลางอากาศเหนือท้องฟ้าในแคว้นเชลยาบินแถบเทือกเขาอูรานห่างจากกรุงมอสโกไปทางตะวันออกราว หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร คลื่น shock wave ที่เกิดจากแรงระเบิดส่งเสียงดังสนั่นทั่วบริเวณนะครับพร้อมทำให้หน้าต่างอาคารบ้านเรือนสำนักงานแตกกระจายและปลิวทั่วบริเวณมีผู้บาดเจ็บราวห้าร้อยคนส่วนใหญ่บาดเจ็บบริเวณศีรษะจากเศษกระจก รถยนต์คันหนึ่งเกิดไฟไหม้และบางพื้นที่โทรศัพท์มือถือไม่สามารถใช้การได้ มีการอพยพผู้คนออกจากอาคารสำนักงานในเมืองเชยบินทางการประกาศ
Городом Челябинском был
ให้ประชาชนอยู่แต่ในอาคารบ้านพักกระทรวง
замечен
รับมือสถานการณ์ฉุกเฉินระบุว่าเหตุการณ์ครั้ง
объект, который пролетает по воздуху с большой скоростью,
นี้ เกิดจากฝนดาวตกแต่มีรายงานบางกระแสระบุ ว่าหน่วยป้องกันภัยทางอากาศของกองทัพอากาศรัสเซีย
оставляя след в воздухе. Спустя две минуты.
ได้ยิงอุกาบาตที่ว่านี้จนแตกเป็นชิ้นๆก่อนจะตกถึงพื้นโลกในระดับความสูง ยี่สิบ กิโลเมตรทำให้เกิดแสงสว่างวาบขึ้นและสามารถมองเห็นได้ชัดในสามเมืองใหญ่ของรัสเซีย ด้านดรสรันโปสยากินดารองผู้อำนวยการสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติระบุว่า เหตุการณ์อุกาบาตตกลงพื้นโลกเกิดขึ้นได้บ่อยเพียงแต่ว่าเศษอุกาบาตที่มีขนาดเล็กกล้องไม่สามารถตรวจจับได้และที่ไม่ปรากฏเป็นข่าวเพราะไม่ได้ผ่านเขตชุมชนอย่างในวันนี้ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเศษอุกาบาตตกในรัสเซียเคลื่อนที่มาจากทางซีกโลกเหนือไม่มีความเกี่ยวข้องกับดาวเคราะห์น้อย สองศูนย์หนึ่งสอง ดี เอ สิบสี่ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ห้าสิบ เมตรที่กำลังจะเคลื่อนผ่านวงโคจรโลกในคืนนี้เวลา สองนาฬิกายี่สิบห้า นาทีตามเวลาประเทศไทยนะครับซึ่งเคลื่อนตัวมาจากทางซีกโลกใต้ในขณะเดียวกันดาวเคราะห์น้อยดวงนี้เคลื่อนตัวห่างจากโลกราวๆ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย กิโลเมตรไม่ส่งผลกระทบต่อโลกโดยอยู่ในเงาของโลกประมาณ สิบแปด นาทีครับ อีกสองสัปดาห์จะถึงวันเลือกตั้งผู้ว่ากทมนะครับวันนี้หลาย